จะบอกว่าเห็นแล้วตกใจมากค่ะ คือวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะของเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ได้ออกมาเปิดเผยเป็นเอกสาร ที่แสดงให้เห็นว่ามีแหล่งข้อมูลนี้ อธิบายถึงจดหมายอย่างเป็นทางการจากประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยไม่ได้ส่งผ่านรัฐบาลไทย ซึ่งนับเป็นการข้ามขั้นตอน และอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จดหมายระบุว่าสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์โดยอ้างถึงนโยบายและมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมของไทย และยังขู่จะเพิ่มภาษีหากไทยตอบโต้ พร้อมทั้งเสนอให้บริษัทไทยย้ายฐานการผลิตไปยังสหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงภาษี ข้อความในจดหมายมีลักษณะสื่อถึงความไม่พอใจของสหรัฐ ต่อสถานการณ์ดังกล่าว เนื้อหานี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของรัฐบาลไทย ในสายตาสหรัฐ และความเป็นไปได้ที่ไทยกำลังถูกมองว่าเป็นประเทศที่ยากจะเจรจาด้วย โดยรัฐบาลไทยยังคงไม่มีท่าทีตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ ซึ่งคิดดูนะคะ ได้มีสื่อเปิดเผยออกมาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขนาดไปจ้างล็อบบี้ยีสต์ถึง สองร้อย ล้าน แต่ว่าลดภาษีทำไม่ได้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว แต่ว่าถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับของประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาจ้างล็อบบี้ยีสต์แต่ว่าไปลดภาษีจากคำเนี่ยจากเดิม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลดลงมาเหลือแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ บางสื่อถึงกับออกมาคอมเมนต์ว่าการเมืองระหว่างประเทศเราแข็งแค่ไหน หรือเกมทูตเศรษฐกิจ รัฐบาลแพทองธารอ่อนด้อยกว่ากัมพูชา มีบางคนนะคะคอมเมนต์ว่าทีมไทยแลนด์เคยคุยโวว่าน่าจะโดนภาษีนำเข้าอเมริกาประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ผลออกมา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อาจมีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ต้องเสียค่าจ้างล็อบบี้ยีสต์กว่า หนึ่งพัน ล้าน คนไทยควรฟ้องปปปให้ทีมไทยแลนด์ร่วมกันชดใช้ค่าเงินสูญเปล่านี้ บางคนก็บอกว่าขนาดทรัมป์ยังรู้เลยว่าใครมีอำนาจที่แท้จริงในประเทศนี้ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่ไว้วางใจรัฐบาล กลัวจดหมายไม่ถึงผู้มีอำนาจในตัดสินใจ ชาวต่างชาติจะพูดตรงๆในสิ่งที่เขาต้องการ การส่งตรงคืออยากได้รับคำตอบที่ชัดเจน ถ้าการแลกเปลี่ยนเป็นไปด้วยดีก็win-win ทั้งสองฝ่าย ถ้าไม่ได้ก็คงยืนยันตาม rate เดิม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทีมเจรจาบอกมั่นใจไทยได้ลดภาษีแน่นอนเจอ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์โคตรจุก ตอนนี้ร้านเอเชียที่เยอรมนีแค่ข้าวสารยังต่างกันเลย ข้าวสารไทย ห้า กิโล ถุงละ ยี่สิบ ยูโร ข้าวสารเวียดนาม ห้า กิโล ถุงละ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ยูโร เป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน เคยซื้อมาลองกินดูข้าวหอมมะลิเวียดนามอร่อยและถูก แต่ก็ยังอยากอุดหนุนประเทศไทย เพราะเราเป็นคนไทยซึ่งราคาต่างกันเยอะมาก คนเยอรมันเขาไม่สนใจว่ามาจากประเทศไหน แค่กินได้และถูกเขาก็ซื้อ นี่คือสิ่งที่ไทยกำลังเสียเปรียบอย่างมากเรื่องราคา บางคนคอมเมนต์ติดตลกนะคะ บอกว่าเวียดนามได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไทยได้ตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เห็นไหมรัฐบาลไทยบริหารดีกว่าเวียดนาม บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าให้พูดตามความเป็นจริงนะทรัมป์แค่อยากรู้สึกพิเศษ ได้จดหมายจากวังแบบอังกฤษ เขาอยากรู้สึกวิเศษกว่าทุกประธานาธิบดีที่สามารถทำให้วังทั่วโลก ยอมรับเขา พาเข้าวัง พากิน state dinner ในวังถูก treat มากกว่าเป็นตัวละคร พูดง่ายๆ ทรัมป์อยากถูก stroke ego โดยคนสูงสุดของทุกแผ่นดิน เขาไม่สนเรื่อง diplomacy หรือเรื่องการค้าอะไรจริง ๆ หรอก แต่เขาแค่สนตัวเองและใครจะมา stroke ego เขาได้เท่านั้น ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ค่ะในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ ภาษีทรัมป์ยังไม่เปลี่ยนรัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไร และตอนนี้หลายสำนักวิจัยเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ ได้ปรับลดประมาณการ จี ดี พี ของไทยลง เหลือโตไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีรายงานจากรอยเตอร์ซึ่งอ้างแหล่งข่าวในรัฐบาลเวียดนามว่า เวียดนามถูกขอให้ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีขั้นสูงของจีน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งจะทำให้สหรัฐต้องพึ่งพาส่วนประกอบจากจีนน้อยลง โดยมีแหล่งข่าวรายหนึ่งบอกว่าเป้าหมายที่สุดคือการเร่งการทำ decoupling ของสหรัฐ ออกจากการพึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงของจีนโดยผ่านทางเวียดนาม โดยยกตัวอย่างอุปกรณ์เสมือนจริงว่าเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ประกอบในเวียดนาม ที่พึ่งพาเทคโนโลยีของจีนมากเกินไป ซึ่งนั่นแสดงว่าสหรัฐก็ยังทำ decoupling กับจีนไม่ไหว แต่ต้องทำผ่านเวียดนาม เพราะฉะนั้นนั้น เราควรมองให้ลึกว่าเกมนี้คือการจงใจให้ไทย decoupling กับจีน โดยเข้าใจไว้ก่อนว่าการทำ coupling กับจีนก็ไม่ใช่การเลือกข้าง แต่เป็นความโยงใยในระบบโลกาภิวัตน์ซึ่งที่สหรัฐเคยบังคับให้ทุกประเทศอยู่ในระบบนี้แท้ๆ จนกระทั่งการค้าโลกนั้นไร้พรมแดนและหยุดโยงกันไปหมด การที่สหรัฐจะให้เรา decoupling กับจีนหรือใครก็ตาม จึงเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ และจะส่งผลร้ายต่อไทย แม้ไทยจะรอดจากการขึ้นภาษีของทรัมป์ก็ตาม คือการที่สหรัฐโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเตรียมเก็บภาษีนำเข้าสินค้าทุกประเภท จากประเทศไทยในอัตราคงที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันแปดสิบห้า เป็นต้นไป สาเหตุเนี่ยทรัมป์อ้างว่าการเก็บภาษีดังกล่าว เป็นผลมาจากมาตรการภาษีและกำแพงทางการค้าของไทย ที่ทำให้เกิดการขาดดุลการค้ากับสหรัฐอย่างยาวนาน โดยมีเงื่อนไขในการยกเว้นภาษีคือ บริษัทไทยสามารถหลีกเลี่ยงภาษีนี้ได้หากย้ายฐานการผลิตมาตั้งในสหรัฐ โอ้โห อันนี้จะสามารถทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการย้ายฐานการผลิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ บางสื่อวิเคราะห์ว่าในอนาคตสิ่งที่จะเกิดคือจะไม่มีใครย้ายโรงงานมาบ้านเราอีกต่อไป แถมโรงงานที่อยู่แล้วก็อาจจะย้ายหนี และสินค้าที่เราส่งออกไปอเมริกาก็จะขายไม่ได้เพราะภาษีแพง นี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองไกลตัว แต่เป็นเรื่องปากท้องของคนไทยทั้งประเทศโดยตรง ทางรอดเดียวคือการเจรจาเชิงรุก ผู้มีอำนาจของไทยต้องวิ่งเต้นอย่างหนักเพื่อเข้าหาและสร้างข้อตกลงที่ดีที่สุดกับสหรัฐโดยเฉพาะกับทีมของทรัมป์เพื่อรับประกันว่าประเทศไทยจะไม่กลายเป็นผู้รับเคราะห์ในสมรภูมิการค้านี้ เพราะถ้าเรายังช้าและเฉยแบบนี้ วันข้างหน้าคู่แข่งของเราอาจไม่ใช่เวียดนามหรือมาเลเซียอีกต่อไป แต่เราอาจต้องก้มหน้าไปแข่งกับกัมพูชาก็เป็นได้ และอีกเรื่องคือท่าทีของไทย จนถึงขณะนี้รัฐบาลไทยยังไม่มีถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับมาตรการภาษีดังกล่าว และการเจรจาทางการค้าระหว่างสองประเทศ ที่ดำเนินมาเป็นเวลาหลายเดือนก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ก่อนเส้นตาย เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้ว่ารองนายกและรัฐมนตรีการคลังของไทยจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้สหรัฐ ได้รับภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าบางรายการก็ตาม นอกจากประเทศไทยแล้วยังมีอีก เจ็ด ประเทศที่ถูกประกาศเก็บภาษีนำเข้าในครั้งนี้ได้แก่ กัมพูชา อินโดนีเซีย บังกลาเทศ ตูนิเซีย โบสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา และเซอร์เบียด้วยค่ะ ล่าสุดวันนี้บอกว่าคุณพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่า ข้อมูลและข้อเสนอของไทยถูกส่งไปแล้ว โดยเป็นข้อเสนอที่ดีและวัดผลได้ พร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้เจรจาช้า และจะยังเดินหน้าพูดคุยกับสหรัฐอย่างต่อเนื่อง ส่วนอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ยังสามารถปรับลดได้หากการเจรจาคืบหน้า พร้อมระบุว่ารัฐบาลมีแผนรองรับหากเกิดผลกระทบต่อผู้ประกอบการ ทางด้านการส่งออกและการเยียวยาในประเทศ ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีกรอบเวลาชัดเจนว่าสหรัฐจะตอบกลับเมื่อใด แต่รัฐบาลไทยมั่นใจว่าความพยายามครั้งนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกค่ะ แล้วก็มีด้านสื่อต่างประเทศรายงานว่าไทยเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ประเทศที่ได้รับจดหมายลักษณะเดียวกัน โดยในอาเซียน กัมพูชาถูกเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เช่นกัน ขณะที่อินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ลาวและเมียนมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมาเลเซียเพิ่มจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และสำหรับไทย สิบ สินค้าที่มีมูลค่าส่งออกไปสหรัฐสูงสุด และมีความเสี่ยงมากที่สุดได้แก่ คอมพิวเตอร์ ยาง โทรศัพท์ อัญมณี เครื่องปรับอากาศ หม้อแปลง เครื่องจักร รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ส่วนเรื่องทรัมป์มองข้ามหัวรัฐบาลไทยเรื่องการแจ้งจดหมายภาษีเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ที่จะตีความได้ว่าเป็นการมองข้ามหรือว่าไม่ให้เกียรติรัฐบาลไทย ในมุมมองของการทูตและการสื่อสารระหว่างประเทศ การที่ประธานาธิบดีสหรัฐ เผยแพร่ภาพจดหมายที่ส่งถึงรัฐบาลไทยผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Truth Social แทนที่จะเป็นการแจ้งอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางการทูตปกติก่อน หรือพร้อมกันอาจถูกมองว่าเป็นการกดดันและละเลยขั้นตอนทางการทูตได้ค่ะ การกระทำที่เกิดขึ้นนี้ก็อาจสื่อความหมายได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง. ตั้งการลงขายแบบกระเทียบแครนอยส์ค่ะ เพราะว่าทรัมป์อาจต้องการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลไทยโดยตรง และส่งสัญญาณให้สาธารณะทั้งในสหรัฐและไทยรับทราบถึงมาตรการที่จะเกิดขึ้น และยังเป็นการเร่งรัดกระบวนการ เพราะว่าการประกาศผ่านช่องทางสื่ออาจเป็นความพยายามที่จะเร่งรัดการตอบสนองจากฝ่ายไทย หรือแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการดำเนินมาตรการ แต่บางคนก็มองว่าเป็นสไตล์การสื่อสารส่วนตัวของทรัมป์เพราะว่าตั้งนานแล้วนะคะ ทรัมป์มักใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักในการสื่อสารนโยบายสำคัญและการตัดสินใจของเขาซึ่งเป็นสไตล์ที่แตกต่างจากผู้นำทางการเมืองส่วนใหญ่ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดไทยยังมีโอกาสขอลดภาษีได้อยู่แม้ว่าทรัมป์จะยืนยันอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตาม แต่ว่าประเด็นสำคัญที่บ่งชี้ว่ายังมีโอกาสคืออันแรก เป็นการขยับเส้นตาย แม้ว่าจดหมายจะระบุให้มีผล หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก็มีการตีความว่าเป็นการให้เวลาไทยทำงานให้หนักขึ้น เพื่อเจรจาต่อรอง ส่วนอันที่สองคือท่าทีของฝ่ายไทยนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าจะยังสู้ต่อสู้ไม่ถอยและเชื่อมั่นว่าข้อเสนอใหม่ของไทยดีพอที่จะทำให้สหรัฐพิจารณาปรับลดอัตราภาษีลงได้ โดยเป้าหมายคืออัตราที่ใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือมาเลเซีย ซึ่งอาจอยู่ในช่วง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันที่สามคือข้อเสนอใหม่ของไทย ไทยได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้สหรัฐในช่วงก่อนเส้นตาย เก้า กรกฎาคมโดยรวมถึงการเสนอภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าสหรัฐกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไทยนำเข้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะสร้างความสมดุลทางการค้า และข้อที่สี่คือคำพูดของทรัมป์ในจดหมายเองก็ระบุว่าจะเพิ่มขึ้นได้อีก หากไทยตอบโต้ด้วยการตั้งกำแพงภาษีกลับมา ซึ่งโดยในก็อาจหมายความว่าหากไทยไม่ตอบโต้และมีการเจรจาที่สร้างสรรค์ก็อาจมีโอกาสในการปรับลด ส่วนอันสุดท้ายนะคะ คือการเปิดทางให้ย้ายฐานผลิต การที่ทรัมป์ระบุว่าบริษัทไทยสามารถเลี่ยงภาษีได้หากย้ายฐานผลิตมาสหรัฐ ก็เป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์กดดันที่ยังเปิดช่องให้มีการเปลี่ยนแปลงได้ หากไทยตัดสินใจลงทุนในสหรัฐเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยังไงก็แล้วแต่คือตอนนี้สถานการณ์ยังคงมีความไม่แน่นอนสูง เนื่องจากทรัมป์มีนโยบายที่แข็งกร้าวและเน้นผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นหลัก การเจรจาหลังจากนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากว่าไทยจะสามารถเสนอสิ่งที่จูงใจสหรัฐให้ยอมลดอัตราภาษีลงได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ